วันนี้เราอยู่กับนนกุล
สวัสดี
เป็นร้านข้าวแกงราคา ยี่สิบ บาท เขาเปิดตั้งแต่ตีห้า
ปิดแล้วเปล่าถ้าเปิดตีห้าป่านนี้หมดแล้วมั้ง
โอ้
หน้าศาลเจ้าอาเนียเก่งเยาวราชเลยหัวร้อนไหมเวลาเราเล่นเกม
ครับ อ๋อถ้าเวลาเล่นเกมหัวร้อนใช่เพราะว่ามันเป็นเรื่องเรื่องไม่จริงจังไงเออเราก็จะหัวร้อนใช่ผม
อ่าอ่าอ่า ลองไหมแบบสักเกมหนึ่งที่ไม่ต้องมีอุปกรณ์คนที่ทำงานในเนี้ย
จี้มันเนี่ยเนี่ย อ่า
ต้องใส่ยูนิฟอร์มไหม
ใส่ ก็คนรู้จริงอ่ะไม่ได้เป็น spy ไงก็รู้
ชี้ว่าใครเป็น spy ถูกไหม
ชี้ว่าใครเป็น spy หนึ่งสองสาม
ถ้าโลกนี้ไม่มี GPS Survey
ถ้าโลกนี้ไม่มี GPS Survey ค่ะ วันนี้เราอยู่กับนนกุล
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับ
ครับสวัส
ะ
สวัสดีครับวันนี้เราหลอกล่อนนกุลมาทำอะไรเจน
ดีครับ
จากข้อมูลที่น้อง Creative Research มาเหมือนว่านนกุลเนี่ยบอกว่าไม่ค่อยได้มีโอกาสไปเดินแถวแบบเยาวราชบรรทัดทองอะไรอย่างนี้เลยซึ่งส่วนใหญ่อะเราจะคุ้นพวกร้านตอนกลางคืนมากกว่าแถวเยาวราชกับบรรทัดทอง
เออครับผมครับผม อืม
แต่วันนี้มันมีร้านหนึ่งที่แบบค่อนข้างน่าสนใจในช่วงตอนเช้าเขาเปิดแต่ตีห้าเป็นร้านข้าวแกงราคา
ใช่
ยี่สิบ บาท
ปิดแล้วเปล่าถ้าเปิดตีห้าป่านนี้หมดแล้วมั้ง
คุณป้าเขาพอบอกว่านนกุลจะไปคุณป้าบอกได้เดี๋ยวป้าเก็บไว้ให้สิบอย่าง
โอ้
<laughs> อยู่ที่ไหน
หน้าศาลเจ้าอาเนียเก่งเยาวราชเลย
เยาวราช
เดี๋ยวพาไป
ไม่แต่ตอนนี้เราอะอยู่ที่ไหน
อ๋อเรา เราอยู่สาทรใกล้ๆใกล้ๆไม่ไกลมาก
<laughs>
เดี๋ยวเราก็จะเคลื่อนรถไปแล้วก็ค่อยๆคุยกับนนกุลไปใช่ไหม
ใช่ครับ
ทำไมเราไม่หลอกล่อนนกุลมากับใครสักคนแล้วก็ให้ขับคู่กันเจม
ผมยังไม่เคยให้ให้พี่แอฟเขาขับให้ผมเลยนะเพราะว่าใช่ใช่
เหรอ ไม่น่าเชื่อนะเวลาเขา
เขาขับ
เขาใช่เขาจับพวงมาลัยเขาจะเป็น
เร็วไหม
สมคำล่ำลือแล้วปกตินนกุลเป็นคนขับรถแบบไหนอะคะ
อีกคนนึงอ่ะ
<laughs> ก็ถ้าเกิดถนนโล่งๆก็ก็เร็วฮะเร็วแต่ว่าถ้าแบบรถเยอะๆอย่างเงี้ยก็ก็ไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่
แต่นนกุลจริงๆเป็นคนใจเย็นหรือใจร้อนคือจริงๆหรือเราจะชิน character ตั้งแต่แบบลึกๆใจร้อนอะไรเงี้ย
ผมว่าผมเป็นคนขี้รำคาญมากกว่าครับร้อนง่าย
อืม
อ่า
อ่า
ร้อนง่ายๆกับเรื่องเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นเป็นประเภทแบบถ้าเรื่องใหญ่มากๆอ่ะอันนี้ก็ส่วนตัวก็จะรู้สึกว่าเออเป็นคนที่มีสตินะถ้ามันเรื่องใหญ่
อ่า อืม
อ่า
มากๆ
อืมอืม
พอ
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันต้องตัดสินใจก็จะค่อยๆคิด
ใช่ใช่ใช่แต่ถ้าเรื่องแบบเล็กๆน้อยๆเอออันเนี้ยจะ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 ขี้รำคาญครับ
จุกจุกจิกจิก อ่า
อ่ะแล้วเวลาพอเป็นคนขี้รำคาญเนี่ยแล้วเห็นว่าชอบเล่นบอร์ดเกมอย่างนี้เราแบบหัวร้อนไหมเวลาเราเล่นเกม
ครับ อ๋อถ้าเวลาเล่นเกมหัวร้อนใช่เพราะว่ามันเป็นเรื่องเรื่องไม่จริงจังไงเออเราก็จะหัวร้อนใช่ผมคือถ้าแบบเราเห็นแบบคนมันขี้โกงนิดๆเราก็จะเอ้ยอยาอยาอยาคือเราเป็นคนชอบเอาชนะไงจริงๆนี่ขนาดเล่นกับสมมติเล่นกับเด็กอย่างเงี้ยเราเราก็ยัง
อ่าอ่าอ่า อ่า อ่า เล่นกับเด็ก
เด็ก
เด็กเด็กแบบเด็กเลยผมก็ยังจะ
ก็ยังจะเอาชนะ
อยากเอาชนะนะผมว่าเก้าขวบสิบขวบนะผมไม่สนนะผมแบบโกงอะผมจะหงุดหงิดแล้วแบบ
เหรอ
อ๋อ
เฮ้ยทำอย่างนี้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันแบบ
อ่า
อืมก็เด็กเก้าขวบสิบขวบเราก็เอาจริงสุดๆเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่
ก็จะต้องชนะ
ใช่เราต้องเอาชนะใช่
แต่เรื่องเกมมันอยู่แล้วถ้าถึงเราจะแข่งกับคนอายุเท่าไหร่ก็ตามมันต้องเต็มที่
ใช่ แต่ว่าถ้าพวกเกมมือถือนี่ประมาทเด็กไม่ได้เลยนะพี่
อ่า
พวกนี้พวกเด็ก
เดี๋ยวนี้เขาเก่งใช่ไหม
ใช่
มันเก่งมากใช่ครับลดเยอะอยู่นะ
แล้วอย่างพี่เผือกเป็นไหมเวลาเล่นเกมหัวร้อนหนูเห็นเปิดการ์ดในทวิตเนี่ยไม่ได้เดี๋ยวด่าลั่นบ้าน
ว่า ถ้า ถ้าอยู่คนเดียวจะร้อนแต่ถ้าสมมุติว่า stream อยู่หรืออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เอาพี่เผือก
ก็จะเบาหน่อย
stream เกมด้วยเหรอพี่
stream ด้วยล่าสุด stream เกมแผนที่กับลูก
คืออะไรอ่ะ
ชื่อเกม Travel ให้โจทย์เรามาสมมติว่าเราต้องเดินทางจากอังกฤษกลับมาไทยอย่างเงี้ยเราต้องผ่านประเทศอะไรบ้างที่ชายแดนมันต่อกันอะแล้วก็ไล่มาเรื่อยๆให้มันถึงไทยให้ได้
ซึ่งคือเป็นเรื่องจริงหมายถึงว่าก็สามารถใช้จริงได้ด้วย
เรื่องจริงแผนที่จริงแผนที่จริงเลย
โอ
แล้วก็เราก็ต้องดูว่าชายแดนประเทศไหนมันต่อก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 ันแล้วก็เดาให้จำนวนประเทศน้อยที่สุด
้ อ่า
อ่าให้ถึงไทยให้ได้
ช่วยกันหรือว่าแบบ
ลูกคนเดียว
ลูก
กูช่วยคลิกอย่างเดียว
<laughs> เพราะว่าคือเราอยากให้ลูกเรียนรู้หรือว่าเราก็ไม่รู้
ลูกอะอยากให้พ่อเรียนรู้
เออ ลูกลูกพี่เผือกอายุเท่าไหร่แล้วนะครับ
ห้าขวบครับ
โอ้เก่งจังเลย
ใช่เขาชอบเขาชอบประเทศ
เวลาถ้าเล่นกับลูกค้าห้าขวบนี่นนกุลก็เอาชนะไหม
ตี
ไม่ยอมอ่ะบอกเลย
<laughs> ส่วนใหญ่เป็นนนนกุลเป็นสายเกมแบบไหนคะเล่นอะไรบ้างอะ
เออเล่นอะไร
จริงๆผมเล่น อาร์ โอ วี เล่นเกมมือถืออะไรเงี้ยแต่
อ๋อเหรอ
อ่าอา
เอาวีเลยเหรอ
ว่าโอ้โหตัวร้อน
วี
โอ้เอาวีก็
เลย
เออตัวร้อนเออ
ด่ากันโอ้โ
ตัวร้อนเลย
ตัวร้อนตัวร้อน
ห
เคยโดนด่าไหมเคยโดนด่า
ตัวร้อนเลย เคยผมก็เคยด่าเหมือนกัน
เปิดไมค์เลยป่ะคะ
เปิดไมค์เลยแต่ว่าแบบเปิดเปิดไมค์เลยแต่เขา
เปิดไมค์เลยเหรอ
โค้ด
จำเสียงผมไม่ได้ไง
โอ้อ่าอ่าอ่า
อ๋อแปลว่าเราไม่ได้ใช้ชื่อ
ผมมาเคยอยากจะ stream ด้วยแต่
อ่าอ่า
เออ
ว่าไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวเขาจำหมายถึงว่าพอ stream แล้วชื่อตัวละครมันจะถูกเปิดเผยไง
อ่าอ่ามันออกอ่า
ว่าตัวนี้คือตัวเรา
ไม่ได้แล้วแล้วก็เราก็จะด่าใครไม่ได้
อ่า
<laughs> เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขากลับมา
<laughs> จริงว่ะ
อ๋อ
ด่ากลับเราครับ
แต่จำได้ว่าเคยหัดเล่น อาร์ โอ วี ตอนนั้นต้องแข่งของลูกค้าโอ้โหโดนโดนไอ้ผู้ที่มันเล่นอยู่แล้วมันด่าแบบแล้วไม่ให้กูเรียนรู้หรือไงมันด่าไปโง่
ค่ะ โดนยับเลยใช่ไหม อ่าอ่า
carry โง่เดินโง่อะไรเงี้ยเอ้า
เออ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 โหแล้วยิ่งลงแรงคือไม่ได้เลยนะ
อ๋อแล้วคือเราไปเล่นเดี่ยวอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
อ๋อเละ
อาร์ โอ วี แบบสังคมต้อนรับกูดีมากอะตอนนั้นอะ
เราเลิกเลยป่ะทีเดียวแล้วนุ่นคุณเล่นสายไหนอะคะใน อาร์ โอ วี
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ป่า
อ่าไม่ฟาร์มอย่างเดียว
ไม่ฟาร์มป่านี่คือตัวกดดันที่สุด
ทำไมอะป่านี่ต้องออกของให้
กดดันมาก
มันต้องแบก
เพื่อนเหรอต้อง
ป่า
ทีม
ฟาร์มให้เพื่อนเหรอ
มันเป็นตัวมันเป็นมันมันมันแบกพี่มันต้องเป็นตัวแบกมันต้องทำเกมขายเข้าป่าไปมันต้องมันพอมันออกมาเพื่อนบวกต้องเข้าจังหวะให้ถูกต้องเก็บ
อ๋อเหรอ
ต้องคอยเก็บคิวอะไรอย่างเงี้ย
งานให้เพื่อน อะไรอย่างเงี้ยใช่
คือตำแหน่งนี้ยากสุดเหรอ
ยากสุด
คือถ้าเกิดเป็นป่าที่แบบไม่เก่งแบบนึงเนี่ยคือเพื่อนก็จะด่าละโอ้มึงฟาร์มงี้มึงไป
อ่า
เออเออ
ทำนาเถอะอย่างเงี้ย <laughs> คือ
เนี่ยกูว่ากูโดนอย่างเงี้ยแหละเดี๋ยวนะต้องต้องดูชื่อดีๆแล้วว่า
มัน คือมัน
เคยเห็นแบบว่า
เอ๊ะวันนั้นที่ด่าคุณเนี่ย
ช่วงนี้ก็ลบเกมทิ้งเพราะว่า
พอ
ทำไมอ่ะ
เล่นถึงหกโมงเช้าแล้วผมรู้สึกว่าใช่แล้ว
จริงมาก
หัวร้อนอย่างเงี้ย
ผมรู้สึกแบบ
ถึงหกเช้าเลยเหรอ
ไม่ไม่ เออใช่มันเป็นอย่างเงี้ยแบบเล่นสิบชั่วโมงดาวอยู่เท่าเดิมอย่างเงี้ยคือแบบมันเออแล้วแบบมันไม่ได้ลบเกมทิ้งมันติดอ่ะมันติด
อ๋ออ๋อ แล้วแล้วยิ่งเรายิ่งแบบว่าอุ้ยอีกดวงเดียวจะขึ้นแรง
ใช
แล้วก็ต่ก
ใช่ใช่ไม่ไหวก็เลยเล่นบอร์ดเกมดีกว่า
แบบ
เออบอร์ดเกมนี่เล่นอะไรอ่ะไม่เคยเล่นหรือเปล่าแล้วอยากเล่นมากบอร์ดเกมเนี่ยไอเจมไม่เคยเอามาให้เล่นในรายการโชว์เกมอะไรเลยบอกว่าจะเล่นจะเล่น
เล่นเล่นกับคนรู้จัก <laughs>
เออแต่มีรายการ
เกมอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
แข่งเกม
เล่นเกมนะพี่เผือกเอานนกุลไหมล่ะเอาชนะกันหน่อยอย่างอายุสี่สิบยอมไหม
ได้ผม ไม่ยอมผมอายุเท่าไหร่ก็ไม่ยอม
<laughs> ไม่มีเอออายุ
อายุเท่าไหร่ก็ไม่ยอม
ถ้าห้าขวบมันไม่ยอมมันก็สี่สิบมันไม่ยอมแล้ว
เออ <laughs> เด็กอ่ะโดยเฉพาะเด็กเล็กๆอ่ะ
อืม
จะชอบขี้โกงนะ
อ่ะ
เด็กเล็กจะชอบขี้โกงคือผมต้องเข้าไปอย่างนี้ผมต้องเข้าไปใน mindset ที่แบบว่า
อ่า
ถ้าเกิดเราไม่ได้เตรียม mindset ไปก่อนว่าแบบเราจะแข่งกับเด็กเราต้องปล่อยวางเราโอเค
อ่า
อ่า
เราแพ้เราไม่เป็นไรอ่ะถ้าเข้าไปใน mindset เนี่ยผมจะเย็น
ไม่เป็นไรให้แพ้ อ่าโอเค
อ่าอ่า
แต่ถ้าเกิดอยู่ๆแบบเล่นแล้วโดยไม่ plan อะไรกันมาก่อนไม่รู้เรื่องมาก่อนอยู่ๆเด็กนี่มาจอย
อ่า
อ่า
กลางคันอย่างเงี้ยผมจะร้อนละผมจะผมจะมันไม่ได้เตรียม mindset อะถ้าอยู่แบบเฮ้ยพี่เล่นด้วยดิผมจะแบบอ่าได้ได้แต่แบบ
อ่าอ่าอ่า
mindset จะแบบอย่าโกงนะมึงอย่าโกงนะอะไรเงี้ย
อ่าเอาถ้าไม่โกงไม่เป็นไรถ้าไม่โกงไม่เป็นไรแต่
อ่ะไม่โกงไม่เป็นไรแพ้ก็แพ้ครับผม
อ่าโอเคโอเคเราก็ไม่สนับสนุนให้เด็กโกงโอเคใช้ได้
ใช่ใช่ครับผมคือบอร์ดเกมอ่ะคือคือถ้าเกิดมันผมอะมีเล่น
มีอะไรมันๆไหม
Avalon มีเล่น Werewolf มี
อ่า
เออ
อ่า Catan อ่าเกม
เคยได้ยินเคยได้ยิน
อ่า
อย่าง werewolf นี่มันต้องใช้ skill การแบบโกหกหลบเลี่ยงเหมือนกันนะส่วนใหญ่โดนจับได้ไหมคะ
ก็นิดนึงก็ก็มีบ้างแต่ผมจะชอบเป็น moderator มันได้เห็นคนตอแหลอะ
เออ เออเออ
<laughs> แล้วเรารู้แล้วจริงๆ moderator มันเล่นสนุกนะเพราะว่าเราได้อยู่ทั้งเกมไง
อ่า อ่าใช่
อ่าอ่า
เราได้พูดเราได้อะไรแต่ถ้าเราเป็นแบบชาวบ้านหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วเราโดนข้างแต่
อืม
คืนแรกเลย
ตายอย่างเดียว
ก็นิ่งเลย
มันก็คือนิ่งเลยพูดไม่ได้ด้วยมันก็จะบางที
ห้ามพูดด้วยเพราะ
ห้ามพูดด้วยตายแล้วห้ามพูดแต่ว่าก็คือสังเกตการได้อะไร
ใช่
อ่า
อย่างเงี้ยครับครับ
อ่าเล่นกับใครบ้างอ่ะนักแสดงหมดเลยปะ
ใช่ก็ที่กองถ่ายเนี่ยผมก็เอาไป
น่ากลัวว่ะ
ผมไม่ผมไม่สนเลยนะว่าใครจะอายุเยอะกว่าน้อยกว่าผมชวนเล่นหมดเลย
อ่ะแล้วพอความเป็นนักแสดงมันไม่มีมีส่วนช่วยในการแบบหลอก
เออมันไม่หลอกกันตายห่าเลยเหรอแบบ acting กันแบบ
โอ้โห
ของ acting
ไม่
นะ
กัน
เลยไอ้อย่าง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 พี่หญิงรัฐาอย่างเงี้ยที่ผมเล่นด้วย
ไม่เหรอ อ่าอ่า อุ้ยดูน่ากลัวนะคนนี้ดู
พี่หญิง
เออเออ
acting แบบว่า
พี่หญิงแบบเก่งนะแบบแสดงปั๊บปั๊บปั๊บแต่พอเล่นอวารอนนะโดนจับได้ตลอดเลย
อ่า พี่รุดออก
<laughs> พี่รุดออกแล้วพี่หญิงผมไม่รู้เป็นไรนะเวลาเขาได้ตัวอวารอนมันจะชื่อมันมีตัวหนึ่งชื่อมอร์กาน่าแม่มดแดงแล้วมันเป็นตัวที่แบบสวยที่สุดอะ
อ่าฮะ อ่า
แล้วพอพี่หญิงได้ตัวนี้นะมันจะมี inner แบบความแบบ
อ่ามีอ่า
อ่าฉันสวยฉันสวย
สวยออกมา <laughs> คนบอกว่าอ่ะไม่ใช่ละอ่ะจะต้องเก็บไว้แล้วผมแบบไม่ได้
ซึ่งจริงพี่ต้องเก็บไว้พี่ต้องเก็บไว้ถูกไหม
ก็คือเดาได้เลยว่าเป็นอะไร
ละอันเนี้ยคือเดาได้เลยมันอาจจะเขาแบบเป็นคนไม่อยากโกหกมั้งแล้ว
อ่าอ่า
เออ
ผมพอแบบอ่ะคนชั่วเปล่าพี่หญิงพี่หญิงก็แบบ
อ่า อ่า
ไม่มีเรียกอ่ะก็คืออ่ะแตก
อ่า
แล้วเห็นว่าในกองมีเล่นกับพี่มิ้นท์ชาลิดาด้วย
มีมีอยู่แล้ว
เห็นบอกว่าอะไรนะเล่นไพ่ตอแหลแต่พี่มิ้นเขาไม่ยอมที่จะพูดคำว่าตอแหลออกมา
อ่าใช่เขาพูดเขาโกหกให้
เหมือนเคยได้ยินทั้งไพ่ตอแหลทั้งไพ่โกหกเลยนะ
ใช่ใช่
ใช่ไหมมันแบบเดียวกันปะที่บอกว่าเนี่ยเจ็ดโพธิ์ดำอันเนี้ยเจ็ดโพธิ์ดำสองใบอะไรอย่างงี้ป่ะอ่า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 
ใช่ อ่าใช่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 แต่ว่ามันต้องอย่างนี้นะจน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 มีคนทักว่าตอแหลมันถึง
เราต้องเราต้องวน อันเนี้ยตอแหลชัวร์แล้วเก็บหมดถ้า
ใช่แล้วถึงจะเก็บหมดแล้วค่อยลงแล้วค่อยลงไอ้ตัวใหม่ได้
ถ้าโกหก โอเค นึกออกละ
จริงๆไพ่ตอแหลผมว่าจริงๆมันเป็นไพ่ที่ผมอะชอบเล่นมากที่สุดมันมีการพลิกเกมกันได้แต่
อ่า
อืม
ถ้าเป็นแบบสลาฟอย่างเงี้ยโอ้โห
ถ้าไพ่แย่
หน้ามือ
ใครหวย
มันก็
แย่
ก็หวยเลย
อ่าอ่า
ก็คือจบ
มันมันไม่ได้อะไม่ใช่อะไร
อ่าอ่าอ่าเฮ้ยไพ่ตอแหลน่าสนใจมันใช้ใช้ skill หลอกล่อบางคนหลอกคู่เจ็ดบอกบ้านคู่เจ็ดอยู่ที่กูอย่างเงี้ยเออมันก็ต้อง
เออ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  อยู่จริงไม่จริง
ใช่
เชื่อเฉือนกันละ
ไม่รู้
เป็นเกมที่ผมไม่กล้าชวน พี่แอฟผมน้องปีเล่นพี่แอฟนี่ไม่เท่าไหร่แต่ผมไม่กล้าชวนน้องปีเล่นเพราะไม่งั้นเดี๋ยวพี่แอฟก็จะโกรธผม
อย่างเงี้ยเหรอ เออ
<laughs> ไปให้น้องแบบยังเด็กอยู่แล้วไปแบบโกหกแล้วมาพูดแล้วพูดตอแหลด้วยอะไรเงี้ย
คือมันใช่ หัดโกหก
อ่าแล้วเคยเล่นกับน้องปีไหมคะแบบเกมอื่นๆแล้วเราไปด้วย
ก็ ไม่ตอแหล อ๋อเคยเคยฮะ
mindset ไหน
หมายเส้นที่ว่าเอาชนะ
ไม่ใช่ปล่อยวางได้
อ๋อ
<laughs> ปล่อยวาง
ต้องยอมใช่ไหมต้องยอมใช่ไหม
ยอมยอม
<laughs> นึกว่าแบบไปได้นึกชนะมีมีเกมบอร์ดบอร์ดเกมอะไรบ้างคะที่เล่นกับน้องปี
อ่าจริงๆก็มีเท่าที่พูดมาแล้วก็น้องปีจะมีหมากรุกด้วย
อืม
โอ้เล่นหมากรุกด้วย
อ๋อเล่นหมากรุก
มี crossword
เหรอ
ด้วยเหรอ
ด้วยอะไร
เฮ้ยเท่อะ
crossword
อย่างหมากรุกอย่างเงี้ยผมก็ชอบเอาชนะน้องปีมากน้องปีบอก
เออ
เอาหมากรุก
เนี่ยออมมือให้ด้วยนะผมก็ได้ได้แล้วก็บ้า
นะ คือเดินเดินหมากแชมป์เลยอ่ะ
แต่ไม่สน
นี่เราถึงซอยอะไรแล้วเนี่ย
พาดสาย
ไอ้ซอยนี้เราเคยเข้ามาแล้วเนี่ยมัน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 แคบมากอ่ะโอ้โหแล้วเลี้ยวนี่ไงถนนพาดสายนี่ไง
ใช่ โอ้โห
ซึ่งพี่เผือกเคยมากินร้านนี้ไหม
ไม่เคยเลยอยู่แถวศาลเจ้าอะไรนะ
อาเนี้ยเก่งป้ามีกับข้าวประมาณเกือบสี่สิบอย่าง
โอ
เหรอ
ขายน่าจะตีห้าไม่รู้ว่าตื่นมาทำแต่กี่โมงเดี๋ยวเราโดดลงตรงนี้แล้ว
้
โอเคครับเดี๋ยวให้ทีมเขานั่น
เดี๋ยวให้ทีมขับรถไปจอด ถึงแล้ว
โอเค
เอ้ยแต่ว่าเรามีเกมอะไรที่เล่นกันได้โดยแบบไม่ต้องมีอุปกรณ์ไหมคะ
ไม่ต้อง
มีมีฮะแต่ว่าต้องห้าคนขึ้นไปเหมือนกัน
เอ้ยนี่ไง หรอได้เดี๋ยวเอาทีมงานมาเล่นด้วยตอนนี้เรามาค่อนข้างสายหน่อยของเขาก็จะ
ต้องสี่คนขึ้นไป ได้สิ
แต่ว่า
เริ่มบางลงแต่เมื่อเช้าหนูมาสามสิบกว่าอย่าง
อ่าอ่า เมนูซ้ำกันไหมแต่ละวันเหมือนกัน
ก็สี่สิบอย่างนี้ก็จะมีซ้ำกะเพราสี่รอบกะเพราหมูสี่รอบกะเพราไก่สี่รอบ
วะ
อ่า
อ๋อผัดวันละหลายรอบ
ที่ซ้ำๆนะใช่
อ่าเราสั่งราดเลยหรือว่า
พี่ตักกับข้าวไว้แล้ว
อ๋อตักไว้แล้วอ๋อ
อ่า
เอาตักไว้แล้ว
โอเค
ได้เอา
อ๋อ
ตักงั้นเราไปนั่งรอ
เอาทุกอย่างเลยค่ะใส่จะถ้วย
โอ้โหกินไม่หมดแล้วนี่
ปกตินนกุลมีอะไรกินหรือไม่เอาเอาไม่กินดีกว่ามีอะไรไม่กินอะไรบ้างรู้ว่าเรา
ที่ผมไม่ชอบเลยคือพวกผักชีแต่เลือดอะไม่กินเครื่องในไม่กินครับผมอุ้ยโอ้โห
เออคือ อุ้ยเฮ้ยเขาเก็บไว้เยอะเหมือนกันว่ะเดี๋ยวนะสองโต๊ะไหม
เดี๋ยวนะ เดี๋ยว <laughs> ไม่น่าพอนะโต๊ะเดียว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วไก่มาแล้ว
โอ้โห
โอ้ยขอบคุณค่ะ
โอ้โหน่ากินมาก
กินอะไรก่อนดีฮะเนี่ยมัน
ลองไหมแบบสักเกมหนึ่งที่ไม่ต้องมีอุปกรณ์
อะไรอ่ะ
ได้สิ <coughs> Spy Fall ใช้มือถือเท่านั้นเองแต่มันต้องเล่นสี่ห้าคน ห้าคน
อ่าเอาละเอาละ
มาแล้วเนี่ยไอมอนไอมอนมาอีกหนึ่ง
อ่า
แต่ว่าเกมไม่นานฮะเกมแปดนาที
โอเค
อ่า
ระหว่างโหลดเกมก็จะรีวิวกับข้าวไปให้เรื่อย
อันนี้ชื่อครับ
พี่เผือกดูชอบมะระนะ
ๆใช่พอโตแล้วแก่แล้วมันอร่อย
อะไรที่เคยไม่อร่อยมันก็อร่อยหมดเลย
อืม
ผมก็ชอบนะมันขมๆแบบ
อืม
ขมๆ ก็คือเกม Spy Fall
อืม
ต้องหา spy หนึ่งคนคือสี่คนเนี่ยจะรู้ว่าสถานที่เนี้ยคือที่ไหน
อืม อืม
อืม
นะครับจะมี spy คนเดียวเท่านั้นที่ไม่รู้เราอาจจะผลัดกันถามไปเรื่อยๆมีกฎอย่างเดียวคือผมอ่ะห้ามถามย้อนพี่เผือกเลย
โอเค
อ่าต้องวนไปเรื่อย
แต่ถามคนซ้ำได้นะ
โอเค
ต้องถามถามคนซ้ำได้แต่แค่ห้ามห้ามย้อนทันที
ห้ามย้อนกลับ
ๆอ่า
นะเดี๋ยวเริ่มแล้วนะครับคลิกที่ชื่อตัวเองแล้วจะเห็นว่าเรามีอาชีพอะไรและและคือสถานที่อะไร
ก็คืออันนี้ชื่อตรงนี้ที่ต้องคลิกสีเขียวอันนี้ใช่ป่ะคะ
ถ้า ใช่ครับ
แล้วคลิกตรงนี้เราได้รู้เป็นเหรอ
เอ้า เป็นเหรอ
<laughs> ทำไมขำอ่ะ
ปะไม่บอก character กูไม่บอกเดี๋ยวให้ดูดูอาชีพกูสิ
ทำไมขำอ่ะ
เอ้ยโทษครับผมว่ามันบั๊กว่ะผมไม่มีชื่อตัวเอง
อ่ะมันหายไปแล้วอ่ะอ๋อเกมมันถูกหยุดแป๊บนึง
ห้องหลุดโอ้ยโชคดีเมื่อกี้กูเป็นอะไรรู้ไหม
เป็นอะไรเป็นอะไร
หมอนวดค่ะ หมอนวดหญิง บางกอกคณิกาค่ะ
เอางี้ถ้า spy แพ้จ่ายไหมมือนี้
เลี้ยงข้าวได้
อืม
อ่าเดี๋ยวเริ่มเลยนะ
อืม
เริ่มเลยฮะ
อืม
อ่า
เออได้ใช่ครับ
กดชื่อตัวเองก่อนแล้วค่อยกดเริ่มจับเวลาเนาะ
ใช่ครับ
อาชีพกูทุกรอบ
อาชีพกูก็แปลกๆวะ อาชีพแปลกๆอ่ะ
ใช่ของกูก็แปลก
แปลกจริงเปล่าพี่เสกอาชีพแปลกไหมพี่
อืม ไม่ไม่แปลก ถาม
จับเวลาได้เลย
พี่เผือก
จับแล้วค่ะ
ถามพี่เผือกก็ได้ครับ
ว่าว่า
สถานที่แห่งนี้เปิดกลางวันหรือกลางคืน
น่าจะได้ทั้งกลางวันกลางคืนนะ
อืม
แล้วแต่
พี่เราถามหน่อยครับ
อาชีพเราอ่ะบริการไหมเป็นแนวแนวบริการ
เป็นเรียกว่าเป็นนักแบบบริการได้บริการได้บริการด้านความบันเทิงถาม
บริการด้านความบันเทิง
นนกุล
ครับผม
สถานที่นี้แบบว่าจำนวนคนที่เข้านี่เข้าได้เยอะหรือน้อย
เยอะครับ
อ่า
ถามพี่ม่อนก็ได้ครับพี่ม่อนพี่ไปสถานที่เนี้ยแล้วคิดว่ามีความสุขไหม
ค่ะ
มี
ใช่เหรอวะ
ก็มีนะก็น่าจะมีนะอืมมันก็น่าจะมีนะ
เอออะไร <laughs> ทำเป็นเนียนเนียนตา
เออมึงมึงรู้เหรอที่อ่ะ แม่
ถามพี่ม่อนครับ
อ่ะอ่ะค่ะพี่เสกอ่ะพี่เสกจำกัดคนเข้าไหม
เอ้ย
จำกัดไหม
อื
ทำไมต้องคิดนานอ่ะ
ม
อืมเออเป็นไรอ่ะ
ไม่ได้เพราะมันไม่รู้
ไม่หรอกไม่น่าจำกัดหรอกไม่จำกัดไม่จำกัด
ไม่จำกัดนะ
ไม่น่านะนะน่าจะไม่จำกัด
นะ ไอ้เหี้ยแปลกว่ะ
โบเลยไหมพี่
เออ
ไม่จำกัด
นะไม่นะ
ไม่จำกัดไม่จำกัด
ใครก็เข้าได้ถูกไหม
ใครก็
ใครๆเข้าได้
ไม่ไม่จำกัดจำนวนคน
ไม่จำกัดจำนวนคน
ต้องแลกบัตรไหม
เอาอะไร
เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวห้ามให้มัน
เราถามทีละข้อเลย
ตามัน
คำถามเดียว
อย่า
แล้วมันน่าเสียแล้ว
โอเค
เอ่องั้นถามถามพี่เจน
อ่า
เข้าได้ฟรีหรือว่าต้องเสียเงินเข้า
เสียเงิน
เขาถามหาข้อมูลเนี่ยคำถามหาข้อมูลมากเลย
ถามหาข้อมูลนะเออ
เอาเลย
อืมเหมือนลักษณะไม่รู้ว่าที่ไหนอ่ะ
อ่ะถามพี่เผือกสถานที่นี้เข้าได้ทุกเพศทุกวัยไหม
ทุกเพศทุกวัย
โอเค
โอ้ย
ทุกเพศทุกวัย
ตอบเร็วมาก
ตอบไปเกิน
รู้รู้
ตอบไปเกิน
รู้ยังล่ะรู้ยังล่ะ
ถามพี่เสกได้นะ
ตอบไปเกิน
หรือจะถามผมก็ได้
เออ
แต่ถามพี่เสกดีกว่า
เขาดูซ้ำเพราะเขาจำไม่ได้แล้วหรืออะไร
เราต้องประเมินว่า
อย่าขยี้
เอางี้ในในชีวิตจริงอ่ะเคยไปที่นี่ไหม
ในชีวิตจริงเคยครับ
เคยเหรอ
เคย
หืม
ไปเมื่อไหร่วะ โอเคโอเคโอเคเคยนะเคยนะ
เคยปะวะ
เอ้ย
เคยไปจริงๆเลยนะ
เออ
ไปที่เออ
ชีวิตจริงเหรอ
โปแล้วโปแล้ว
ไม่เคยแล้วกันไม่เคยไม่เคยไม่เคย
เอ้าโอเคโอเค
ไอ้ไอ้นี่พิรุธมากมากเลยมึงเป็น spy ปะเนี่ยซึ่งถ้าเราเรามั่นใจเรายกจับ
อืม
ยก
ได้เลย
หมายถึงว่าเราต้องเสียง
เสกเป็น spy สมมุติ
โหวตกันก่อน
เสียงส่วนมากโหวต
มันมีคนหนึ่งเงียบๆอ่ะมันมีคนเงียบๆม่อนม่อนคิดว่าอาชีพที่ม่อนทำอ่ะมันสกปรกไหม
อ่ะก็ถามดิถามดิ
หาข้อมูลอีกแล้วคำถามหาข้อมูลอีกแล้ว
ไม่
ไม่สกปรก
ไม่สกปรกอ่ะหนูถามพี่เจนสถานที่เนี้ยเหมาะกับการไปเดทไหม
ไปได้แต่ถ้าสำหรับนี่ส่วนตัวจะไม่ไป
ไม่ชอบ
ไม่ชอบ
แต่ไปได้คู่อื่นคู่อื่นไปได้คู่อื่นไปได้
แต่ไปได้ผู้อื่นไปได้
คำตอบดีมากใช่ใช่ใช่แต่รู้ว่ารู้
ตอบกำกวมไอ้เนี่ย มันเป็นที่ไหนก็ได้
แต่รู้ว่ารู้จริง
มึงหรือเปล่าวะ
ถามนนกุล สถานที่นี้ที่เข้าไปเราจะรู้สึก สนุกหรือหรือสงสารมากกว่ากันสำหรับนนกุล
เอาสำหรับผม สนุกแต่บางคนอาจจะสงสารเป็นไปได้เป็นไง
อืมอ่า เอ้ยหรือเราหรือเปล่าไม่เหมือนอ่ะ
อืมโอ้โหนี่ นี่ตอบแบบตอบแบบกลา
อันมองใหญ่เลยเขามองใหญ่เลยบอก
ง
ชี้นำเนี่ยชี้นำเนี่ยพี่ชี้นำเนี่ย
มันที่ไหนวะ สปาเตรียมจ่ายตังค์
เอาตังค์ลงมาจากรถตู้เปล่า
เออรับโอนไหมครับ
อ่ะเมื่อกี้ถามนนกุลแล้วตอนนี้นนกุลถามคนอื่นต่อ
ถามพิเศษครับ
อ๋อ
ๆแล้วจี้แล้วจี้แล้วจี้แล้ว
ขยี้ซะแล้วขยี้ซะแล้ว
คนที่จะทำงานในเนี้ยครับต้องจบอะไรเป็นพิเศษไหมโอ้
เออเรียนด้านไหนมา
อืมอืม
ถ้าเป็นอาชีพที่ผมทำก็แค่ประสบการณ์อย่างเดียวก็พอแล้วไม่จำเป็นต้องจบ
เอ้ยโอ้ย
มันร้ายกาจจริงๆเออ
ถามพี่เผือกก็ได้ครับ
ได้
พี่เผือกคิดว่าสถานที่นี้
กี่นาทีอ่า
อาอาชีพที่ที่พี่เผือกทำเจอคนเยอะไหม
อ่า อืม อยู่เยอะสิ เยอะสิเยอะสิเยอะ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 ถามนนกุลครับสถานที่ที่จะเข้าไปที่นี่เนี่ยต้องจองล่วงหน้าไหม
เยอะอะ
อุ้ยมันเก็บข้อมูล
โอ้ไอ้นี่อมยิ้มเลยเสกอมยิ้มเลย
เราเราต้องตอบยังไงไม่ให้เขารู้อ่ะพี่เดี๋ยวนะ
เฮ้ย ตัวเองไม่รู้หรือเปล่า
ถ้าไม่จอง walk in เนี่ยเข้าได้ไหม
มีโอกาส
มีโอกาสจะเข้าได้
อ่า
มีโอกาส
โอเค โอเค
ไม่น่าถามเลยพี่โอ้
ไอ้เสกเป็นอะไร
ย
อีเสกเบา
รู้แล้วเหรอรู้แล้วก็ยกมือได้เลย
แล้วถ้ามันเป็น spy แล้วมันมันยกมือได้เลยว่าสถานที่นี้คืออะไรเหรอ
ยกมือได้เลย
ไม่แต่รู้แล้วว่าใครเป็น
ยกมือได้เลย
spy รู้แล้ว
ๆฮะ
ไอ้นี่มันเก่งมาจากไหนไม่ใช่มึงเหรอ
ไม่ใช่มึงเหรอ
ไม่ใช่มึงเหรอ
เป็นใครอ่ะ
โอเคอะไรวะถามพี่เจนก็ได้
ได้
เอาของเข้าไปกินได้ไหมครับ
ยัง
มีขายข้างหน้าให้เอาเข้าไปกินได้
อ่า
หรือกูวะที่แปลกอ่ะ
เออเออเราอะ
ถามพี่เจน
เอ่อถามเสก
กี่นาทีละกี่นาทีละ
อีกหนึ่งนาทีครึ่งครับ
หนึ่งอะ
ถามเสก
จี้มันเนี่ย
คนที่ทำงานในเนี้ย
เออ
ต้องใส่ยูนิฟอร์มไหม
ใส่ ก็คนรู้จริงอ่ะไม่ได้เป็น spy ไงก็รู้
โคตรมีพิรุธเลย เหมือนเหมือน
พราวซะด้วย
เหมือนคนเลวบอกตัวเองว่ากูไม่เลวหรอก
เอ่อ ผมถามพี่นนกุลแล้วกันว่า
อ้าว ครับ
มือเราอย่าสั่นดิอย่ากลัวดิเออ
ผมกลัวเขารู้ไง
อ่า
ว่าเป็น spy
ก็เป็นแบบนี่ว่าพี่เป็น
เอ้
spy
ย
อาชีพนี้ถ้าเราจะจองไปเนี่ยมันต้องใช้เวลาอย่างน้อยกี่วัน
ผมผมผมไม่อยากตอบจริงอ่ะ ผมผมว่าปันปันนะ
ปั่นก็ได้
เมื่อกี้ถามว่าอะไรนะพี่เมื่อกี้ถามว่าอะไรนะพี่
หมายถึงว่าถ้าสถานที่นี้ถ้าจะจองล่วงหน้าอย่างแบบว่าควรประมาณกี่วัน
จองล่วงหน้ากี่วัน
ห้าปี
ห้าปี
กูไม่ไปแล้วห้าปี จองนานมาก
หมดเวลาแล้วฮะ
หมดเวลา
อ่าโหวตไหม
เวลา
อ่าหนึ่ง
ตอนนี้ขั้นตอนนี้ต้องทำไง
ก็ไม่มีอะไรแล้วหนึ่งสองสามแล้วชี้
ชี้ว่าใครเป็น spy ถูกไหม
ชี้ว่าใครเป็น spy อ่าหนึ่งสองสาม ทุกคนชี้พี่เสกพี่
ใช่ไหม
เป็นไหม
ไม่ได้เป็น
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเราต้องจ่ายแล้วเนี่ย
เราสี่คนหารกันเหรอถ้าอย่างเงี้ยถ้าอย่างงี้คือใครแพ้
ไม่ไม่ คนดีแพ้
คนดีแพ้หมดเลยเหรอ
ใช่
เสกเป็นอะไร
เป็นคนเลี้ยงสัตว์
อ้าว
ไอมอนเหรอ
เฮ้ยไม่เผือกเหรอ
spy
กูเป็น spy เอง
โอ้โห เอาไปเลย เอาไปเลยรางวัล
เราเป็นเต็นท์ละครสัตว์ไหมเหรอ
มันคือเต็นท์ละครสัตว์
อ่าใช่ใช่
อ้าว
เต็นท์ละครสัตว์
เออเต็นท์ละครสัตว์
อะไรประมาณนั้นเลย
อ๋อเต้นละครสัตว์เหรอไม่ใช่เนี่ยไม่ใช่นึกว่าลงละครบอร์ดเวย์เกือบ
อ๋อแต่พี่เผือกได้เป็นโรงละครเหรอ โอ้ยแต่เดา
โอเคโอ
แล้วกู
เดาทางมาถูก
เคโอเค แล้วชี้ผมทำไมอ่ะแล้วชี้ผมทำไมอ่ะ
เออ
ก็แบบสงสัยว่ามันไม่ปกติไม่ต้องจองไป
เออ
เออ
ไงก็เลยสงสัยว่ามัน
อ๋อ
บอร์ดเวย์ต้องจองไง
เอาจริงๆถ้าไม่มีมึงอ่ะไม่สับสนเลย <laughs> มึงตัวสับสนเลย
เฮ้ยอันนี้หนุกดี
เออ
อ่าครับผมโอ้ยพี่เผือก
เออเดี๋ยวเอาไปเล่นได้
เฮ้ยพี่
เก่งว่ะ
นะเนี่ย
เผือกเก่งอ่ะ
คนดีเลี้ยงนะวันนี้นะ spy กินฟร
ครับผม ครับผมี
หลักการคือเราต้องทำเป็นเรารู้อยู่แล้วแล้วแล้วแทงไปสักที่หนึ่งเลย
ใช่
อืม
ถ้าเมื่อกี้คิดว่าบอร์ดเวย์ก็ก็
แล้วมีสับสนไหม
คิดในใจว่าบอร์ดเวย์ไปเลย
มีสับสนไหมว่าแบบเฮ้ยหรือไม่เป็นที่อื่นอะไรเงี้ย
ตอนแรกไม่สตูถ่ายหนังก็บอร์ดเวย์ของที่
อ๋อที่ดูดูก็คือดู choice สถานที่เหรอ
ตรงไหนมันบันเทิงมั้งวะตรงไหนมันจองตั๋วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อว่าไหนมันใกล้ อ๋อ
อืม
เอาไงรีวิวอาหารหน่อยวันนี้ ลืมไปเลยเนี่ยเฮ้ยแต่อร่อยจริง
อร่อยครับ
ร้านนี้อร่อยจริง
ไก่จะหมดแล้วเนาะ
กับข้าวเขาแต่ละอย่างอะรสชาติถึงมาก
ผม
ปกติได้ไปนั่งกินข้าวแกงอะไรอย่างเงี้ยบ้างไหมคะ
มีมีครับบ่อยเลยแล้วก็จริงๆผมจะบอกว่าผมชอบผมเป็นคนชอบกินมะระอยู่แล้วแล้วเอออันนี้มัน
ไม่กินผักแต่กินมะระนะ
กินมะระ
อืม
กินต้นหอมแต่แค่เนี้ยฮะกินพวกตระกูลหอมแล้วก็มะระ
อืม
ฝากละครดีกว่าคุยเรื่องในกองถ่ายบ้างอืม
เออ วันนี้มาในฐานะตัวแทนของละครเรื่อง
ร้อยเล่นเกมออฟฟิศนะครับผม
โอเค
ก็เป็นเรื่องราวของพนักงานออฟฟิศทั้งหลายแหละนะครับที่พยายามจะหาความสำเร็จให้กับตัวเองแล้วก็พร้อมจะใช้วิธีไหนก็ได้ในการทำที่จะไต่เต้าตัวเอง
อ๋อ
ไปสู่ความสำเร็จในออฟฟิศแห่งนี้นะครับ
เป็นดราม่า หรือเปล่า
เป็นดราม่า
เชือดเฉือน
เฉือนครับ
ปกติได้ยินพวกละครออฟฟิศนึกถึง comedy นะ
อืมใช่
ใช่ไหมเฮฮากันในออฟฟิศแต่อันนี้น่าจะเป็นแนวแบบเชือดเฉือนหน่อย
อืม
แต่ว่า
แล้วมีใครเล่นบ้างคะ
ก็จะมีผมนะครับมีพี่มิ้นท์ชลิดานะครับมีพี่แท่งนะครับมีพี่หญิงรัฐามีแดนนี่มี
ครับ
พี่วุฒิมีพี่รอนมีพี่พีทองเจือ แล้วก็มีพี่พลอยก็ฝากละครเรื่องร้อยเล่มเกมออฟฟิศด้วยนะครับตอนนี้ก็อยู่ในโค้งสุดท้ายแล้วนะครับอีก
ครับ
week นึงก็จบแล้วนะครับผมตอนนี้ก็กำลังแบบเข้มข้นมากๆเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจุดหมายปลายทางของตัวละครของทั้งเมฆและอลิสเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับจะสามารถแก้ไขปัญหาทุกอย่างราบรื่นไหมหรือว่าจะจบแบบปลายเปิดไหมนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันผมฝากติดตามด้วยนะครับทางช่องสามนะครับพุธพฤหัส
อืม พุธพฤหัส
พุธพฤหัสเวลาสองทุ่มครึ่งครับผม
โอเค
สองทุ่มครึ่งอ่า
พุธพฤหัส วันนี้ต้องขอบคุณนนกุลด้วยที่มาร่วมรถกับเราแล้วก็มานั่งกินข้าว
แล้วเดี๋ยวเราก็ไปจ่ายเงิน
ใช่จ่ายไปเลยจ้า
โอ้ย
วันนี้สปายกินฟรี
ครับผม
ฝากร้านเขาด้วยขอบคุณร้านเขาด้วย
อืม
ร้านข้าวแกงป้าอุดมยี่สิบบาท
ป้าอุดม
หน้าศาลเจ้าอาเนียเก่งเปิดตีห้าถึงสิบเอ็ดโมงมีกับข้าวประมาณ
อืม
สี่สิบห้าสิบ อย่างก็ถ้าใครอยากเห็นภาพ สี่สิบห้าสิบ อย่างก็มาเช้าหน่อย
ถ้าเที่ยงนี้น่าจะหมดแล้ว
น่าจะหมดแต่คิดว่าน่าจะถ้าจะเอาจริงๆก็โทรบอกป้าป้าเก็บไว้ให้วันนี้ไปแล้วค่ะ
ให้รีบมา บ๊ายบายขอบคุณนนกุลด้วย
บ๊ายบาย
ได้ครับขอบคุณมากครับขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ
ครับพี่ขอบคุณ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะ
ครับขอบคุณครับ
ครับเจขอบคุณ
คะ
ขอบคุณครับ
ครับ